สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม สแลมดัง นะ ครับผม โอเค อันนี้คือเพิ่งเล่นเมื่อกี้เลยนะฮะโหลดเสร็จแล้วก็ล็อกอินอะไรเรียบร้อยเข้ามาในเกมเรียบร้อยนะฮะ เปิดมาฉากแรกก็เจอพี่สกุลงีเราโขกแม่งทุกคนเลยนะฮะเพราะว่าพี่แกนี่ คนโหดอยู่แล้ว อะไรโรงเรียนนะโรงเรียนอยู่แล้วเฮียโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้เป็นภาษาญี่ปุ่น ตอนไหนจะข้ามให้กูเอามีข้ามนี่หว่าโอเคไป
I love it. After all,
เย็ดเคมีการสไลด์เพื่อเปิดประตูด้วยโอ้โห
This is where the basketball team practices.
ที่นี่คือสนามบอลชมรมบาสเกต
Sakuragi-kun, do you know what a dunk is?
สวัสดี คุณ เรียกกันดังไหม ไม่รู้จักอะ
That's a tank.
รู้สิมันคือรถถัง
Is the best part of basketball.
ดังคือเทคนิคการเล่น กีฬาสเก็ตบอล
Mainly when it looks like a backwards about to shatter as you send the ball through.
การ ยัดลูกบอลลงไปในห่วง ด้วยแรงทั้งหมดที่มีเรียกว่าการ dunk dunk
That's called a slam dunk.
Dunk.
สเก็ต dunk ซากุระงิ
Sakuragi-kun, you can hold the ball?
จะสามารถ จะลงด้วยมือเดียวได้
Awesome!
สุดยอดไปเลยอะ อะไรมันแค่เรื่องง่ายๆสำหรับฉันนะ
Sakuragi-kun,
ซากิ คุง
can you make a dunk?
จะ dunk เป็นได้ไหม dunk หน้ากูนี่แหละ
I am an athlete.
แน่นอนฉันเนี่ยเก่งกว่ามึง อีก
Let the ball right through this hoop,
ห่วงตรงนี้
Sakuragi-kun!
ลงไปให้สุดแรงเกิดเลย จริงๆแล้ว
Really loves basketball,
ชอบกีฬาบาสเกตบอลจริงๆเลย
She's cute.
ชีสคิวไอ้เหี้ยไอ้กูโคตรเกลียดเลยชีสคิวพ่อมึงอะ ไอ้สัตว์ข้ามไอ้เหี้ยเมมกูจะเต็ม dunk สำเร็จหนึ่งครั้ง dunk เหี้ยอะไรกูยังไม่ทำเลย อ้าวตัดมาที่การวิ่งของซากุระงิของเรานะฮะที่วิ่งแบบ ตีนหายไปไหนก็ไม่รู้นะฮะวิ่งหรือเหาะ ครับผมโปรดใช้ปุ่มควบคุมโยกเพื่อไปหาลูกบอลอยู่ ไอ้เหี้ยพูดคุยอะไรกูเนี่ย ส่งบอล ไอ้เหี้ยส่งให้อีกาลีนั่นเนี่ยนะ รีบาวดัง
Here goes. Slam dunk!
โอ้เห็นภาพอย่างนี้แล้วคิดถึง การ์ตูนสมัยก่อนเลยว่ะ อะไรมึงทำอะไรมึงเนี่ย
Awesome!
เหี้ยก็จะกี่กุง
Sakuragi-kun, you totally have to join the basketball team!
เธอน่าจะเข้า ไอ้เหี้ยอันนี้น่าเข้าแล้วเหรอ
Yes, totally! That is
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงใช้ตาไหนมองวะ รุ่นที่เข้าชมรมบาส ใส่ชื่อเป็นชื่อ นี้ไปเลยครับ อ๋อ ไอ้หมอลำยังไม่จบอีก
Hi, my name is Haruko Akagi.
เอ้ยกูใหม่เลยสอบวันพื้นฐานมา
Welcome to the Basketball Club.
มันเล่นยังไงวะมันเล่นยังไงเนาะเอ
Hey, I'm
3 นาทีเลย ยังไม่เข้าเกมเลยอ่ะ คือเกมนี้ผมเห็นพี่ผมเล่นนะผมเห็นพี่ผมเล่นผมก็เลยเล่นตาม <laughs> หัวเราะเหี้ยอะไรเนี่ยมา อันนี้คือการทำอะไรครับดำเนินการต่อ ชุส อ๋อต้องมีแบบกดค้างด้วย
The shell-shaped
เย้โอเคโอเค
The failed. For half-court matches, when the ball switches hands, you need to step out of the three-point line before attacking again.
<laughs> คุณว่าจะแม่งโชว์อะไรให้กูดู
Let's start with
เล่นแบบครึ่งสนามดี กว่าเพราะว่า
Tap to start match.
กูเล่นแบบอื่นไม่เป็น
Tap to enter the competition.
นี่จะเป็นมือใหม่ทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
Select one character. Start the. This is the player selection countdown.
โอเค แต่ผมชอบไอ้ตัวนี้นะพี่ผมเห็นพี่ผมเล่นแล้วโคตรโหดอ่ะ พี่ผมอัพตันด้วยแล้วก็เป็นแบบ โคตรโหดอ่ะเล่นโคตรโหดเลย โค มูละ เพลงมันจะติดลิขสิทธิ์เปล่าวะ ไปก่อนแล้วกัน <laughs> ไปก่อนแล้วกัน โอ้ เอ้ยโอเคโอเค กูต้องประกบไอ้ตัวเหี้ยนี่ โอ้ เย่เย่ดังสวยเว้ย มา เฮ้ยอ่ะเอาดิเอาดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นกับบอทตอนแรกมึงจะตื่นเต้นไปทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ย กูอยู่นี่กูอยู่นี่เฮ้ย เฮ้ยโอ้พ่อมึงดิโอ้โหเรียบร้อยเข้าได้เข้าได้ไปไม่เป็นไร ตาเราบ้าง ปุ๊บนี่โอ้โหมันต้องมีสเต็ปบ้าง คนเราต้องมีสเต็ปกันนะครับน้องๆคิดดูเอา เฮ้ย อ๋อนี่คือตบบอล เรียกบอลเรียกบอล วู้ฮู้ลงด้วย เย้แก มา เฮ้ยอีกเหี้ยทำไมมันเท่วะ อยากเท่อย่างนั้นว่างจังอะ เอ้ย ชู3แต้มตลอดเลยใช่ไหมวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยภาพเงามายะโอ้โห จบการแข่งขันเรียบร้อยครับผม นี่คือสำหรับตาแรกของเราผมนะครับก็ นี่เป็น EP แรกนะครับ ที่จะเล่นเกมSlam Dunk นะครับผมก็จะเล่นเพียงแค่ ผมจะเล่นต่อนะฮะแต่ว่ามันจะเป็นแบบ จะเป็นการฝึกไว้ก่อนนะครับ คือตอนนี้คือเล่นพอให้แบบ เปิดเกมนะฮะเปิดซีรีส์ใหม่ของช่องผมนะครับ ก็ อุ้ย เกมเป็นเกมสนุกนะเกมเนี้ยโคตรสนุกอะจริงๆ แต่ถ้าเล่นต้องเล่นแบบ ต้องมีตัวเยอะๆด้วย นะแต่ตัวที่อยากเล่นก็ไม่ใช่พวกนี้ สำหรับใครที่อยากเล่นเกม Slam Dunk ก็หาโหลดได้แล้วที่ Play Store นะฮะก็เขียนไปเลยว่าเกมบาร์หรือ Slam เฉยๆก็เจอ จะเขียน Body Slam นะเจอใครก็ไม่รู้ ได้ MVP ครั้งแรก ดีใจจังเลย เซฟแม่ง โอเค ก็สำหรับทุกคนที่ ชอบเกมนี้อยู่แล้วหรือว่าใครที่ อยากเล่นเกมนี้ ก็หาโหลดมาได้ครับคนที่ชอบ ราชาชูเตอร์เฮ้ยทำไมกูได้เยอะจังวะ แล้วมันออกยังไงอ๋อต่อไปเหี้ยคุย กลับไปเรื่อยๆ โอเคก็ ขอตัวนะครับ บ๊ายบาย